คนที่ล่องลอยในชีวิตก็คือคนที่ ไม่มีอะไรทำ ไม่มีเป้าหมายในชีวิต มนุษย์ ต้องการอิสรภาพ ต้องการทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และชอบ การลงโทษมนุษย์ คือการ จำกัดอิสรภาพ แต่ มนุษย์ ยอมจ่ายเงินเพื่อแลกอิสรภาพ ถ้าเรา ไม่มีอิสรภาพกับตัวเอง เหมือนเรา ติดคุก กับตัวเอง ก็คือ ติดคุกทางความคิด ไม่ยอมคิดอะไรที่มันสูงสูง ทำให้ชีวิตนั้น ต่ำลง นี่คือ กฎ แรงโน้มถ่วง ทำอะไรไปงั้นๆแหละ ทำงานแต่ไม่มีเป้าหมาย ทำไปก็ ในแต่ละวันนั้นไม่เป็นชิ้นเป็นอัน วิธีที่จะทำให้ตัวเองไม่ล่องลอย เริ่ม ทำสิ่งใหม่ๆ เจอชีวิตใหม่ เจอช่องทางรายได้ใหม่ เจอความตื่นเต้นใหม่ เจอความสุขใหม่ เจอกับศักยภาพตัวเองและ เห็นคุณค่าในตัวเองคลิปนี้บ๊ายบาย